นี่ค่ะ เนี่ยเข้าไปก็กิน สุดยอด สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับสาวสา ชาแนลคนบ่หายมาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวสาสิมา พาพี่น้องมากินนี่จ้ะยำแหนมค่ะอร่อยอร่อย เจ้าอร่อยค่ะพี่น้องเขาก่อนนะกินมาเลยจ้า ผักกับบะมี่ยังหลายจ้า มื้อนี้ก็มีสลัด ผักกาดคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้กับเมนูผักได้อผักคุณมาพริกได้จ้าพี่น้อง พริกหวานค่ะพริกหวานเหลืองพริกหวานเขียวและพริกแม่อีพิมจ้านี่ค่ะของคุณพิมรี่พายนะคะพี่น้องอยากกินของเพื่อนเขาว่าแซ่บอะค่ะว่าเดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยจ้านี่ อยากกินค่ะ ลองมึงมันแซ่บบ่นี่จ้ะ นี่ให้มากินน้ำกันนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเบิ่งคลิปนี้กับฝากนะด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาหน่อยนะคะ Facebook สาวสา ชาแนลแล้วก็ YouTube สาวสา ชาแนลนะคะกินเลยจ้า มาค่ะ นี่ค่ะสูตรเด็ดเฮ้าพี่น้องนี่ พริกแม่อีพิม ใส่ไปเลยค่ะใส่ไป นี่นะคะ ใส่ให้ นี่ค่ะโอ้ตาแสบพี่น้อง เอามันติดอันนี้ นี่ค่ะพริกแม่อีพิมนะคะกรอบๆค่ะ มากินเลยพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันค่ะมาได้จ้า ไปเลย จับดีพี่น้อง เข้ากันดีดี ไม่เผ็ดดอกเพิ่นเอาเม็ดออกไปแล้ว ยำหนำแซ่บๆจ้า ครับ ขออนุญาตใช้มือด้วยพี่น้อง สุดยอด พริกทอดเข้ากันได้ดีกับแหนมกับยำแหนมพี่น้อง แซ่บอีหลี ใส่มือเลยนะจ๊ะ แซ่บหลายๆ พริกหวานเขียว พริกหวานเหลือง ผักกาด ครับ ไป ชอบ กินสอนบ่สะใจพี่น้องลองใส่มือ กินคนเดียวจ้า จังไหว กินนำกันนะคะเด้อนี่ค่ะ ไป กินไม่แน่พี่น้องไม่ได้เสียใจ นี่ ยัดเข้าไปเลย สูตรสาวสา โอเค นี่ค่ะ ยัดเข้าไปกับกิน สุดยอด ยำแหนมยัดพริกหวานพี่น้อง แซ่บ แซ่บเกินคำบรรยาย พี่น้อง แซ่บอีหลี บักถั่วดิน บักพริก นี่จ้ะ ไป แซ่บ โอ้ยกินบักพริกหวานเบิดหน่วยหนึ่งอิ่มแล้วพี่น้อง อือหือ ขอบกันอีก อีกเทื่อนึงพี่น้องอิ่มละ อิ่มละจ้าพี่น้องแซ่บหลาย บักพริกหวานยังเหลืออีกหน่วยนึงต้องหาเมนูกินบ่เบิด พริกพิมพ์พี่แม่อีพิมพ์กับแซ่บด้วยพี่น้อง ก็เกาะ แซ่บ อิ่มละจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้สาวสาก็แค่นี้แล้วจ้า กับบ่มีหยังหลายสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย